สวัสดีค่ะ รอบรั้วสุรนารายณ์วันนี้ เราจะพาไปเติมสารแห่งความสุขกันค่ะ ตามนโยบายเรียนดีมีความสุข สารแห่งความสุขคือการเติมของหวานเข้าสู่ร่างกาย ของหวานที่ว่าคือของดีประจำอำเภอพระทองคำนั่นคือข้าวโป่งโคราชนั่นเองค่ะ ข้าวโป่งถือว่าเป็นของทานเล่นของคนโคราช มีวัตถุดิบหลักคือข้าวเหนียว โดยนำไปนึ่งให้สุกนำมาทุบหรือปั่นผสมกับน้ำตาลทราย และน้ำมันพืช ปั่นให้เป็นก้อนๆ และคลี่ออกเป็นแผ่นๆ นำไปตากแดดประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมง ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำแผ่นข้าวโป่งนี้ไปปิ้งบนเตาถ่านให้พองออก กลิ่นของข้าวโป่งนั้นก็จะส่งกลิ่นหอมพร้อมรับประทาน ถือว่าเป็นภูมิปัญญาของคนโคราช สร้างงานสร้างอาชีพให้คนในท้องถิ่นค่ะ
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นครราชสีมา โคราชเขตห้าเรียนดีมีความสุข แสนสนุกทุกพื้นที่มีการพัฒนา โคราชเขตห้า องค์กรคุณธรรม นำการตื่นรู้สู่สมรรถนะสูง ร่วมปรับปรุงเป็นองค์กรแห่งความสุข ก้าวสู่ยุคพัฒนาปัญญาชน อำเภอด่านขุนทดขามทะเลสอ โนนไทยนอเทพารักษ์สมัครขันแข่ง อีกอำเภอพระทองคำขาวสแกแส ทุกทุกแห่งร่วมวิวัฒน์พัฒนา โคราชเขตห้า องค์กรคุณธรรม นำการตื่นรู้สู่สมรรถนะสูง ร่วมปรับปรุงเป็นองค์กรแห่งความสุข ก้าวสู่ยุคพัฒนาปัญญาชนสพปเขตห้า เราโคราชเขตห้า นักเรียนดีมีปัญญาลันลาลันลาสพปเขตห้าสพปเขตห้า ครูสอนดีมีวิชาพาก้าว